พี่น้องครับลีนาหิวอีกแล้วครับพี่บังพยายามห้ามแล้วแต่ก็สู้แรงลีนาไม่ไหวเลยครับพี่บังก็เลยจำใจพาลีนาไปหาอะไรกินกันที่ลองแซ่บนัวฮาลาลที่ตลาดนัดเดินเล่นที่กรุงเทพกรีฑานะครับที่ร้านนี้เนี่ยก็จะมีเมนูให้เราเลือกเยอะๆต่างๆมามากมายกันเลยทีเดียวครับผมยกตัวอย่างเช่นเมนูจากโซนอาหารอีสานนะครับผมก็จะมีสารนี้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 แล้วก็สารนี้ครับแล้วก็จะมีโซนยำด้วยครับก็จะมียำนี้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 แล้วก็ยำนี้ครับนอกจากนี้นะครับผมเขาก็ยังมีเมี่ยงปลาเผาแล้วก็ยังมีจิ้มจุ่มให้สามารถเลือกสั่งได้อีกด้วยสำหรับเมนูยำของที่นี่นะครับผมก็จะมีรสชาติจัดจ้านมากเลยครับตอนที่บางไปกินเนี่ยเมนูยำเนี่ยก็จะออกรสชาติเค็มนำแต่ว่าถ้าหากใครชอบแบบเปรี้ยวนำนะครับก็สามารถแจ้งเจ้าของร้านได้เลยนะครับและสำหรับใครที่แชร์คลิปนี้นะครับแล้วก็บอกเจ้าของร้านว่าตามมาจากพี่บังนะครับผมเจ้าของร้านก็จะใจดีลดให้ 5% ไปเลยนะครับถ้าหากว่าใครมาร้านนี้นะครับผมน้ำตกเนื้อเนี่ยอร่อยแรงมากพี่บังบอกเลยว่าน้ำตกเนื้อเนี่ยต้องลองแล้วก็ตัวเมนูยำนะครับพี่บังแนะนำให้ลองกินยำ